หาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ยี่สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ไม่ต้องลงทุน ใครอยากรู้ว่าเป็นแอปไหนดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ JoyZoo เป็นแอปที่ เลี้ยงสัตว์นะ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ สะสม ธนบัตรแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet แอปนี้เคยมารีวิว เคยมาแนะนำก็หลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆ จนการถอนล่าสุดก็คือ เอ่อ วันประมาณ สองสาม วันที่แล้วกดถอนอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทแปดสิบ สตางค์ก็ได้รับเงินฟรีได้รับเงินจริง แอปนี้เขายังจ่ายอยู่นะคะ ใครที่ เคยเล่นในช่วงที่นุชเอามาแนะนำก็สามารถเล่นต่อได้ ส่วนใครที่ยังไม่มีจอยซูลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ การเล่นของเกมหรือการหาคะแนนของเกมก็ไม่ได้ยากค่ะ เพียงแค่เราเลี้ยงสัตว์พวกนี้ นี่นะ แล้วก็เก็บผลผลิต นี่ค่ะ พอเราเก็บผลผลิตได้เดี๋ยวเขาก็จะให้ธนบัตรเรามา แล้วเราก็สะสมธนบัตรแล้วก็ กดถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของเขา ตรงนี้ นี่เขาจะมีรายละเอียดบอกเลยนะคะว่าเราสามารถถอนได้เท่าไหร่ จะอยู่ตรงนี้ ก็ยิ่งเราเล่นไปเลเวลสูงเท่าไหร่เราก็จะได้รับ เปอร์เซ็นต์ในการถอนมากขึ้น ส่วนเมนูอื่นๆก็อยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ อันนี้คือภารกิจของเขา ภารกิจก็จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน จะอยู่ตอนนี้ ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนี่นะคะ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วน target หรือเป้าหมายของเขาจะอยู่ตรงนี้ เราทำตามภารกิจทำตามเป้าหมายที่เขากำหนดได้แล้วเราก็จะได้รับ ธนบัตรเพิ่มมากขึ้น ได้รับเหรียญทองเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเหรียญทองเราใช้สำหรับการซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ลองเล่นดูสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ แต่ถ้า ใครไม่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านไปได้ ใครที่ยังไม่มีจอยซูลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ